สวัสดี เช้าวันอาทิตย์นะครับ เอาเสียงธรรมชาติตอนเช้านะครับ ในบริเวณบ้านพัก ของ เราที่ได้เดินทางมาที่อำเภอภูผาม่านนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เสียงที่ท่าน ได้ยินก็จะเป็นเสียงนกนะครับเสียงลมเสียงธรรมชาตินะครับ บรรยากาศตอนเช้าตื่นเช้าอย่างนี้ครับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ดูวิวภูเขานะครับที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นภูผาม่านนะครับ ตามชื่อของอำเภอ เมื่อคืนฝนตกครับบรรยากาศค่อนข้างสดชื่นนะครับตื่นมาเช้านี้ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านพักนะครับ นั่งไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึง นี่ครับ ก็นั่งอยู่บริเวณบ้านพักที่เราพักนะครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานประมาณบ่ายสองโมงครับ ก็เช็คอินเข้าบ้านพักเด็กๆก็ไปเล่นสนามหญ้านะครับเล่นเครื่องเล่นนะครับที่ทาง บ้านพักเขามีไว้บริการนะครับ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ที่อำเภอภูผาม่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายนะครับอยากจะสอบถามเรื่องเส้นทางการเดินทางนะครับที่พักนะครับ ก็พูดคุยทักทายนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูบรรยากาศด้านหน้าบ้านพักนะครับ ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ เดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูครับ เมื่อวานสัญญาณนะครับ เน็ตอาจจะไม่ดีครับ วันนี้สัญญาณกลับมาแล้วครับ ครับเด็กๆก็เล่นอยู่ตรงนู้นครับ ตรงรั้วสีขาวๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับ ขาวๆ ตรงนู้นก็จะเป็นอาคารคาเฟ่นะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับที่พักนะครับ คังนำคาเฟ่ตรงนี้ก็จะมีนะครับ อาหารเช้านะครับ ไว้บริการนะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มกับ ไข่กระทะนะครับ ตามที่ได้สอบถามนะครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูรอบๆบริเวณบ้านพักนะครับ ล้อมรอบไปด้วยวิวทิวเขาครับ สำหรับห้องพักที่เรามาพัก ก็อัตราราคาต่อหนึ่งคืนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมอาหารเช้านะครับ นั่งดูนกดูภูเขาไปครับ ตอนนี้ ระหว่างรออาหารเช้านะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก็เอาบรรยากาศนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบสายท่องเที่ยว ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูรอบๆครับ ครับรางรถไฟนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับท่านที่มีเด็กๆมาด้วยก็จะมีนะครับ ลานกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นนะครับ มีสนามบอลให้เตะนะครับ มีสไลเดอร์ตรงนู้นครับ แล้วก็มีกระบะทรายนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ รถไฟครับ ไว้ชมภายในบริเวณ ขี่ชมนะครับ ไว้ในบริเวณรีสอร์ทครับ รอบพื้นที่ครับ นี่ก็จะเป็นมุมสำหรับเด็กๆเล่นครับ มีของเล่นนะครับ มีกระบะทรายนะครับ ถ้า พาเด็กๆมาด้วยนะครับ เด็กๆไม่เบื่อเลยใช่ไหมครับ มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยครับ เด็กๆชอบมากครับ มีบอลให้เด็กๆได้เตะด้วยครับ สนามเด็กเล่นครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโซนบริเวณบ้านพักนะครับ ตามอัตราครับ เรทราคาต่างๆครับ ก็สอบถามมาที่ทางรีสอร์ทได้ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ แดดยังไม่ออกครับ ร่มรื่นดีมากครับ ตรงนู้นก็จะเป็นคาเฟ่ครับ อาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลา รถไฟครับจะมีรถแบบนี้ครับไว้ให้เด็กๆได้ได้เล่นครับ เป็นมุมของเด็กๆครับตรงนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเด็กๆไม่จะไม่มีอะไรเล่นครับ เยอะเลยครับตรงนี้ นี่ครับรถไฟ ไว้สำหรับบริการนะครับ อัตราค่าบริการก็หกสิบบาทต่อหนึ่งท่านนะครับ ขี่ได้สองรอบนะครับ รอบๆพื้นที่ของทางรีสอร์ทนู่นครับไกลๆนะครับ ตรงนู้นจะเป็นวิวภูผาม่านนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับรีสอร์ทที่นี่ครับ ท่านที่ชอบแนวสายธรรมชาติก็ แนะนำครับที่นี่ ก็มีให้เลือกหลายสถานที่ครับลองหาข้อมูลครับ แต่ถ้าวันหยุดยาวก็รบกวนครับ จองล่วงหน้าครับ <laughs> เพราะว่าวันที่เรามาเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจะเต็มกับทุกที่นะครับดีที่เราจองล่วงหน้าไว้นะครับ ภายในรีสอร์ทก็จะมีนะครับ สระน้ำนะครับบรรยากาศเข้ากับ วิวทิวทัศน์ภูเขานะครับ สัญญาณชัดไหมครับ สำหรับท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมากดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบน <coughs> วิวข้างบนนี่นะ โซนห้องพักนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับ ก็อาจจะต้องใช้ Google Map นำทางนิดนึงครับ ถ้ามาครั้งแรกอาจจะ งงๆนิดนึงนะครับสำหรับที่พักตรงนี้ อ่ะเห็นวิวข้างบนแล้วครับ อย่างที่บอกครับ เห็นวิวภูผาม่านชัดเจนครับตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นนะครับสังเกตเสาไฟครับบริเวณทางเข้าตรงนู้นครับ เป็นซอยเล็กๆเข้ามาครับอาจจะต้องสังเกตนิดนึงครับ นี่โซนเข้ามาก็จะเป็นนะครับโซนบ้านพักครับ ฟิวคล้ายๆเขาใหญ่ครับ นี่ตรงนั้นก็ชานชาลารถไฟครับ ไม่เด็กเล่นครับ เด็กไม่ยอมเข้าห้องพักแล้ว เล่นสนามหญ้าเหมือน ฟิลอยู่บ้านครับนั้น ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ บรรยากาศช่วงเช้ายังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ก็เมื่อเช้าก็เห็นเขาเล่นอะไร <coughs> เขาเรียกอะไรนะร่มบินนะครับ พาเออพารามอเตอร์พารามอเตอร์ครับ มีน่าจะมีไว้บริการนักท่องเที่ยวครับ จะอยู่ตรงโซนนะครับ ตรงหน้าภูเขา มี พารามอเตอร์บินเมื่อเช้านี่หลายหลายลำนะครับ เห็นเมื่อเช้าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จะมีชาวต่างชาติเข้ามาด้วยนะครับ Welcome to Thailand นะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้ว แดดเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ไปลงไปข้างล่างแล้วครับ ไปดูกันอาหารเช้ามาอย่าง โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศในบริเวณที่เรา เดินทางมาท่องเที่ยววันนี้นะครับ สำหรับทริปหน้านะครับ เราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยรอชมนะครับ เดี๋ยวถ้าไปที่สวยๆสถานที่สวยๆเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ จบการไลฟ์สดครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานอาหารเช้าก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ